มาครับ เดี๋ยวผมจัดมาด้าสองนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ S Leather ตัวพิเศษเลยนะครับ ไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่น โล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวย ๆ เลย แค่ ยี่สิบ บาทนะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน สวยขนาดไหนมาดูพร้อมกันครับ นี่ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้ได้สีดำนะครับกระจังหน้านี้แล้วนะครับ นี่สวยมากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถไมล์วิ่ง สี่หมื่น โล แม็กสวยนะครับ แม็กสวยยางสวยนะครับ แล้วก็ช่างของเราทีมงานเช็คผ้าบงผ้าเบรกเรียบร้อยเจียจานเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยสีดำสวยเลย มีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับ ผมขัดเคลือบสีให้อยู่แล้วนะครับ ลบรอยขนแมวนะครับ สวยเดิม ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะครับรางน้ำเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ ซอกเดิมหมดเลย นี่สวยมากนะครับ สวยมาก มา เดี๋ยวเรามาดูซุ้มยางอะไรกันนะครับ อันนี้พรมสวยๆเลยนะครับ รถเวลาแนว ห้า ประตูนะครับ พี่ต้องดูพวกนี้ด้วยนะ บางทีเจ้าของคนเดิมไม่รักษาเนี่ยก็จะเป็นริ้วรอยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบ นี่กาวเดิมนะครับ กาวเดิมเลย ถ้ารถชนท้ายมานะไอ้พวกนี้จะมีละอองสี แล้วกาวมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จากโรงงาน กาวมันจะแบบเหมือนพ่นสี สีดำไฟท้ายสวยล่องชิดนะครับ มาดูภายในกันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ หนังนะครับ แล้วก็หนัง Alcantara หนังกลับนะครับ นี่เขาเรียกว่าตัว S Leather นะครับ แล้วก็ซอกเดิมหมด ติ๊กเกอร์ครบนะครับ เวลาซื้อรถมือสองนะ เปิดประตูมาเลย เราจะเห็นหัวน็อตนะครับ หัวน็อต แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบรถเคยพ่นสีมา มันจะมีละอองสีอะไรเงี้ย ก็สันสันนิษฐานเบื้องต้นนะว่า เอ้ย มันทำอะไรมานะครับ นี่พวงมาลัยสวย multifunction นะครับ มี cruise control นะครับ แล้วก็มี paddle shift ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงแผงประตูนะครับ ก็เป็นหนังหนังกลับนะครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ รถ เอ เค คาร์ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน ผมรับประกันคือรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพดาน สวยสะอาดนะครับ สวยสะอาด นี่สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ไฟสวยนะครับ สวยเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ ภายในถือว่าสะอาดมากนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นี่นะฮะ ห้องเครื่องนะครับ น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว เดิมหมดนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ กิ๊บล็อกเดิมนะครับ หมุดเดิมหมดเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง Skyactiv G นะครับ เครื่องพันสามนะ Skyactiv G นะครับ สวย สวยเลย แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ อ่ามาด้าสองสปอร์ต ห้า ประตู ตัว S Leather คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่นสี่พัน โล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ คันนี้สวย ๆ เลยนะครับ พิมพ์จัดให้ราคาพิเศษเลย สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทย คันนี้สวยเดิมพิมพ์คอนเฟิร์มครับ